สวัสดีค่ะ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ วันนี้นักเรียนก็มาพบกับคุณครูมุกระวีพวงศรีหรือคุณครูมุกค่ะสำหรับหัวข้อที่นักเรียนจะเรียนกับคุณครูในวันนี้ก็คือ กิจกรรม Enrichment ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ค่ะสำหรับหัวข้อที่นักเรียนจะเรียนกับครูมุกในวันนี้ก็คือ ฉันอยู่ที่ไหนค่ะ ก่อนอื่นเราไปทำกิจกรรมกระตุ้นความคิดกันก่อนเลยค่ะ กิจกรรมกระตุ้นความคิด เกม ฉันอยู่ที่ไหน นักเรียนทำความเข้าใจกติกาการเล่นเกมนี้กันนะคะ นักเรียนดูสัญลักษณ์ ลูกศร8แฉก ด้านบนที่คุณครูวงกลมนะคะ แทนการเดินทางของหนูนิดที่ต้องปั่นจักรยานไปตามเส้นทางต่างๆ โดยที่สัญลักษณ์ของเลขนั้น แทนการเลี้ยวไปตามลูกศรค่ะ เช่น หมายเลข 4 เลี้ยวซ้ายมือของเรา หมายเลข 0 เลี้ยวขวามือของเรา หมายเลข 2 เดินตรงไปด้านบน เป็นต้น การเดินทางของหนูนิด 1 หมายเลข ก็เท่ากับ 1 ช่อง โดยแต่ละช่องกำหนดให้ระยะทางเท่ากับ 100 เมตรค่ะ มาดูตัวอย่างแรกกันเลยค่ะ รหัสที่คุณครูมุกจะให้นะคะ ก็คือ 4 4 4 2 2 4 ค่ะ นักเรียนลองพาหนูนิดเดินทางไปตามรหัสที่คุณครูบอกนะคะ ว่าหนูนิดเดินทางไปสถานที่ใด และใช้ระยะทางในการเดินทางเท่าไหร่ค่ะ จะได้คำตอบเหมือนครูมุกกันหรือเปล่านะ เดี๋ยวคุณครูมุกให้เวลาคิดค่ะ เดี๋ยวเรามาเฉลยกันนะคะ เฉลยนะคะ นั่นก็คือสนามเด็กเล่นค่ะ และนับช่องการเดินทางจากจุดเริ่มต้นนะคะ จะได้จำนวน 6 ช่อง นั่นก็คือ 600 เมตรค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีคิดพร้อมๆกันเลยนะคะ เราจะให้ช่องสีแดงเป็นจุดเริ่มต้นที่หนูนิดจะปั่นจักรยานไป โดยนับจากช่องแรกที่มีรูปกระต่ายค่ะ 4 ก็คือซ้ายมือของเรานะคะ ช่องแรกเลยเป็น 4 แล้วก็ตามด้วย 4 แล้วก็ 4 อีกครั้งค่ะ ส่วนหมายเลข 2 คือสัญลักษณ์ขึ้นข้างบนค่ะ 2 1 ช่องนะคะ แล้วก็ 2 สุดท้าย ซ้ายมือของเราค่ะ 4 จะไปลงที่รูปสนามเด็กเล่นนะคะ ข้อนี้เลยตอบสนามเด็กเล่นนั่นเองค่ะ ส่วนระยะทางที่ตอบ 600 เมตร นักเรียนก็นับจากจุดเริ่มต้น ทั้งหมด 6 ช่อง ช่องละ 100 เมตร เลยตอบ 600 เมตรนั่นเองค่ะ นักเรียนมีความเข้าใจในเกมนี้กันบ้างหรือยังคะ เดี๋ยวเราลองมาทำข้อต่อไปกันค่ะ รหัสต่อไปของการเดินทางของหนูนิดนะคะ คือรหัส 4 4 4 2 2 1 ค่ะ เดี๋ยวเรามาช่วยหากันนะคะ ว่าหนูนิดจะไปสถานที่ใดต่อค่ะ เฉลย ห้างสรรพสินค้าค่ะ และใช้ระยะทางในการเดินทาง 600 เมตรค่ะ มีนักเรียนคนไหนตอบถูกไหมคะ แล้วมีวิธีคิดอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูวิธีคิดกันเลยค่ะ เหมือนข้อเมื่อกี้นะคะ เริ่มที่ตำแหน่งสีแดงค่ะ แล้วก็เดินไปตามสัญลักษณ์หมายเลข 4 คือซ้ายมือของเรา 4 แล้วก็ช่องถัดไป 4 แล้วก็ 4 อีกครั้งค่ะ จากนั้นก็เดินทางตามหมายเลข 2 คือชี้ไปข้างบนนะคะ 2 ครั้ง 2 2 จากนั้นเดินตามเส้นทางของหมายเลข 1 ไป 1 ช่องค่ะ สรุปได้ว่าหนูนิดจะไปหยุดตรงบริเวณห้างสรรพสินค้านั่นเองค่ะ ส่วนระยะทางก็นับจากช่องที่หนูนิดเดินทางเหมือนในข้อแรกนะคะ ได้ 600 เมตรค่ะ ข้อสุดท้ายของกิจกรรมนี้นะคะ ก็จะมีความยากขึ้นมาหน่อยค่ะ รหัสต่อไปกันเลยค่ะ คือ 4 4 4 2 2 2 2 4 4 2 ค่ะ ข้อนี้ครูให้เวลาเพิ่มขึ้นนะคะ เฉลยนะคะ นั่นคือบ้านนั่นเองค่ะ ซึ่งได้ระยะทาง 1,000 เมตร หรือเท่ากับ 1 กิโลเมตรนั่นเองค่ะ ใครตอบถูกบ้างคะ เก่งมากเลยค่ะนักเรียน เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันนะคะ ว่าหนูนิดเดินทางไปบ้านได้อย่างไรค่ะ จากกิจกรรมที่นักเรียนเล่นไปนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าครูใช้สัญลักษณ์8แฉก แล้วมีตัวเลขแทนตำแหน่งการเดินทางของหนูนิดต่างๆ นักเรียนคิดว่าสัญลักษณ์เหล่านี้ คุณครูกำลังจะสอนเรื่องอะไรเอ่ย นั่นก็คือเรื่องทิศค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสัญลักษณ์แต่ละตัวนะคะ ว่าคืออะไร โดยเริ่มจากทิศหลักที่หมายเลข0นะคะ ก็คือทิศตะวันออกค่ะ ถัดมาทิศหลักอีกอันนะคะ หมายเลข2คือทิศเหนือค่ะ ทิศหลักต่อไปคือหมายเลข4ค่ะ คือทิศตะวันตกค่ะ ทิศหลักอันสุดท้ายคือหมายเลข6ทิศใต้ค่ะ ทิศหลักเราจะมีอยู่4ทิศที่แทนด้วยสีส้มนะคะ เดี๋ยวเรามาดูทิศรองกันบ้างนะคะ เริ่มจากหมายเลข1ค่ะ คือทิศตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ หมายเลข3ก็จะแทนด้วยทิศตะวันตกเฉียงเหนือค่ะ หมายเลข5ก็คือทิศตะวันตกเฉียงใต้ค่ะ และหมายเลข7ทิศตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ ซึ่งทิศรองนี้จะแทนด้วยแถบสีฟ้าดังภาพเลยค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับกิจกรรมกระตุ้นความคิดที่คุณครูนำมาฝากนักเรียนกันในวันนี้ แต่จากกิจกรรมฉันอยู่ที่ไหน นักเรียนคิดว่าวันนี้บทเรียนเราจะเรียนรู้เรื่องอะไรคะ ลองเดากันสิคะ ถูกต้องค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือเรื่องทิศนั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาในการเรียนรู้ในคาบนี้ เดี๋ยวเรามาดูจุดประสงค์ของการเรียนรู้กิจกรรมในวันนี้กันก่อนเลยค่ะ
จุดประสงค์ของกิจกรรม 1. เพื่อให้นักเรียนอธิบายกำหนดทิศได้ 2. สังเกตสร้างแบบจำลองและตีความหมายข้อมูล และลงข้อสรุปเกี่ยวกับการกำหนดทิศได้ 3. เพื่อให้นักเรียนนำความรู้และทักษะบูรณาการเชื่อมโยงความคิดด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรมศาสตร์ และคณิตศาสตร์ได้ค่ะ จากที่นักเรียนทำกิจกรรมกระตุ้นความคิดฉันอยู่ที่ไหน นักเรียนอยากทราบไหมคะว่าทิศเกิดขึ้นได้อย่างไร ทิศเกิดจากโลกหมุนรอบตัวเอง ทำให้คนบนโลกมองเห็นดวงอาทิตย์ปรากฏขึ้นจากขอบฟ้าด้านหนึ่ง คนบนโลกจึงกำหนดให้เป็นทิศตะวันออก และกำหนดให้ด้านที่มองเห็นดวงอาทิตย์ตกลับขอบฟ้า อีกด้านหนึ่งเป็นทิศตะวันตกค่ะ เมื่อผู้สังเกตหันหน้าไปทางขั้วโลกเหนือ ทิศต่างๆอยู่ทางด้านใดของผู้สังเกตบ้าง มาดูจากเข็มทิศเลยนะคะ ทิศเหนืออยู่ด้านหน้า ทิศใต้อยู่ด้านหลัง ทิศตะวันออกอยู่ทางขวามือ ทิศตะวันตกอยู่ทางซ้ายมือ เพื่อความเข้าใจยิ่งขึ้นนะคะ ครูก็มีแผนภาพการกำหนดทิศ การขึ้นและตกของดวงอาทิตย์ ทำให้เราสามารถกำหนดทิศได้ดังนี้ จากภาพเด็กผู้ชายหันหน้าเข้าหาพระอาทิตย์นะคะ ทิศที่เรามองเห็นดวงอาทิตย์ขึ้น เป็นทิศตะวันออก ย่อด้วยตัว E ค่ะ ตรงข้ามกับทิศตะวันออก ด้านหลังของเด็กผู้ชายคนนี้ ก็จะเป็นทิศตะวันตก ย่อด้วยตัว W ค่ะ มาดูด้านซ้ายมือนะคะ จะเป็นทิศเหนือ ย่อด้วยตัว N ค่ะ ด้านขวามือจะเป็นทิศใต้ ย่อด้วยตัว S ค่ะ นักเรียนมีความเข้าใจเรื่องการกำหนดทิศมากขึ้นแล้วนะคะ ครูจะกำหนดสถานการณ์ให้นักเรียนลองฝึกฝนกันค่ะ เรามาดูกันนะคะว่ากิจกรรมของเราบูรณาการได้ 4 ทักษะดังนี้ S วิทยาศาสตร์ นักเรียนสามารถใช้การสืบเสาะหาข้อมูล การสังเกต และการอธิบายเกี่ยวกับการกำหนดทิศได้ T เทคโนโลยี คือลงมือปฏิบัติและประยุกต์ใช้อุปกรณ์ให้เกิดประโยชน์ เหมาะสมกับการตรวจสอบ ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ และการสืบค้นข้อมูล E การนำวัสดุอุปกรณ์มาออกแบบสร้างแบบจำลอง เพื่อตรวจสอบข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ M การชั่งตวงวัด อัตราส่วนของการเดินทาง ระยะทางได้ ครูได้กำหนดสถานการณ์ ฉันอยู่ที่ไหน เดี๋ยวนักเรียนนำความรู้ที่เราเรียนกันมาในคาบนี้ ไปใช้แก้ไขปัญหาสถานการณ์ต่อไปนี้นะคะ สถานการณ์ฉันอยู่ที่ไหน หนูนิดอยากใช้ช่วงเวลาวันหยุด เดินทางไปเที่ยวในเมืองใกล้เคียง โดยการปั่นจักรยานไปรอบๆเมือง เพื่อท่องเที่ยวและชมความสวยงามของเมืองนั้น โดยหนูนิดอยากเรียนรู้สถานที่สำคัญของเมืองนั้นๆ นักเรียนมาช่วยหนูนิดบอกเส้นทางและระยะทางในการเดินทางกันค่ะ นี่คือแผนผังเมืองที่หนูนิดต้องการเที่ยวชมค่ะ หนูนิดจะเดินทางไปโรงภาพยนตร์ต้องเดินทางอย่างไรไม่ผ่านไฟแดง นักเรียนลองช่วยหนูนิดคิดสิคะ ตอบนะคะ หนูนิดต้องเดินทางไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ แล้วเลี้ยวไปทางทิศตะวันตก จากนั้นขี่ขึ้นไปทางทิศเหนือ แล้วเลี้ยวไปทางทิศตะวันออก หนูนิดก็จะถึงจุดหมายโรงภาพยนตร์ค่ะ และไม่ผ่านไฟแดงตามที่โจทย์กำหนดค่ะ ข้อ 2 นักเรียนจะแนะนำให้หนูนิดใช้อุปกรณ์อะไรช่วยในการเดินทางครั้งนี้ดีคะ ตอบ เข็มทิศหรือโทรศัพท์มือถือที่เปิด GPS นะคะ ให้นักเรียนคำนวณระยะทางการเดินทางของหนูนิดครั้งนี้สิคะ ว่าจะคำนวณได้ใกล้เคียงกับครูมุกกันหรือเปล่าค่ะ ตอบ 4,650 เมตรค่ะ นักเรียนได้คำตอบใกล้เคียงกับครูหรือเปล่าคะ ถ้าได้เก่งมากค่ะ แต่ถ้าใครได้ไม่ตรงกับครูหรือไม่ใกล้เคียงครูนะคะ นักเรียนลองนับจุดสีเหลืองใหม่อีกครั้งค่ะ และแทนด้วย 1 จุดเท่ากับ 100 เมตรนะคะ จากที่นักเรียนได้ทำกิจกรรมสถานการณ์ของหนูนิดไปแล้วนั้น คุณครูก็อยากจะให้นักเรียนออกแบบการเดินทางของนักเรียนจากบ้านมาโรงเรียนนะคะ เป็นลักษณะคล้ายคลึงกับตารางของหนูนิดในกิจกรรมกระตุ้นความคิด หรือในสถานการณ์ที่คุณครูมุกจำลองของหนูนิดขึ้นมาก็ได้ค่ะ ส่วนแบบฝึกหัดในข้อ 2 นะคะ จากการปฏิบัติกิจกรรมที่ผ่านมา นักเรียนสามารถบูรณาการความรู้และทักษะต่างๆ ในด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรมศาสตร์ และคณิตศาสตร์ อย่างไรคะ จงระบุลงในตารางที่ครูให้มาเลยค่ะ นักเรียนสามารถโหลดใบกิจกรรมนี้จากแพลตฟอร์มของโรงเรียน ถ้านักเรียนคนไหนไม่สามารถโหลดได้ ก็สามารถทำลงในกระดาษ A4 ได้เลยค่ะ
เมื่อนักเรียนทำใบกิจกรรมเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนสามารถถ่ายรูปแล้วส่งลงในแพลตฟอร์มของทางโรงเรียนนะคะ ในวันเวลาที่กำหนดค่ะสำหรับคาบนี้คุณครูก็ขอจบเนื้อหาลงเพียงเท่านี้ และพบกันใหม่คาบเรียนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ